สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม มาครับ สำหรับพี่น้องที่ เม่นมาถามว่าคือบ่เลี้ยงหอยปังหอยโข่งครับผมนี่ครับ บ่ออนุบาลนะครับหอยปังหอยโข่งครับผมนี่ครับ ตัวนี้ผมเอามาเป็นไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อย่างนี้บ่อซีเมนต์คือเก่าครับนี่ครับ นี่คือหอยโข่งนะครับหอยโข่ง ลูกหอยโข่งนะครับ พี่เฮง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวให้พออันเฮ็ดคลิปก่อน <laughs> นี่ครับผม ในระยะเวลา1 เดือนนะครับ นี่ครับฟักออกจากไข่ครับ นี่ครับผมต้นทองถอยก่อน ถอยก่อนลูก ได้แล้ว นี่ครับลูกสาวก็อยากมาเบิ่งน้ำครับ พี่เฮงถอยก่อน พี่เฮงครับถอยก่อน มันจะมีหอยปังกับหอยโข่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะเก็บให้เบิ่งครับ นี่ครับ ค่อยๆประคองเขานะครับเล็กๆผมครับนี่ครับ ครับพี่น้อง หอยโข่งหอยปังครับผม นี่คืออันผมสิเลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีต่อไปครับ หอยโข่งหอยปังนี่หากินยากครับผม แต่ก็เป็นราคาแห้งครับ ก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ครับเพิ่นออกหากินกันครับ ครับ ครับผมนี่ครับผม มันจะมีหอยปังกับหอยโข่งครับ นี่นะครับ ตัวน้อยใหญ่ บ่ซ้ำกันก็คือว่า ตัวนี้สิเป็นหอยปังครับเอ้ยตัวนี้สิเป็นหอยโข่งครับโอ้ยหอยปังตัวนี้ตัวใหญ่สิเป็นหอยโข่งครับ หอยปังนี่จะน้อยกว่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หอยปังหอยโข่งใต้นะครับ เพิ่นลงหมดครับค่อยๆเอาลงนะครับพี่น้อง จามสีฝากไข่ออกจากไข่ออกมาอะไรครับ ครับพี่น้องลักษณะของการลอยของเพิ่นครับ เพิ่นออกมากินพืชเนาะครับพืชน้ำครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ สองตัวนี่แม่นนะครับนี่ หงายฝาครับหงายฝาดูดกินพืชน้ำครับพืชน้ำที่มันเป็น นี่แหละครับพวกเศษผักตบเศษหยังที่เพิ่นนั่น เน่าออกไปนะพี่น้อง นี่ครับแม่นบ่ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ บ่แม่นหอยที่เราต้องการเด้อพี่น้องหอยอิหยังบุนี่ หอยอันนี้บ่แม่นหอยเรากินครับนี่ ถิ่มออกไปครับ นี่ครับพี่น้องบ่ออนุบาลของผมครับ หลายครับอยู่ในนี้ครับ หลายครับ ประมาณ200กว่าโตครับ ครับ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางครับ สำหรับคนเลี้ยงหอยครับ แล้วก็เป็นมือใหม่เลี้ยงหอยครับ น้ำนี่ผมสิเลี้ยงน้ำใสเด้อพี่น้อง คันน้ำเปลี่ยนสีนี่เฮาก็สิเบิ่ง เฮาก็ใส่ EM ลงไปครับ ใส่ EM EM จุลินทรีย์นะครับผม เฮ็ดให้น้ำมันบ่เสียง่ายครับ ก็ศึกษามาระยะหนึ่ง ผมก็ลองลงมือเฮ็ดครับ จากการที่ไปซื้อไข่นำฟาร์มใหญ่เพิ่นมาครับ แล้วผมก็มาค่อยๆศึกษาขยายครับ พี่น้อง ปล่อยไปแล้วครับ กระดึบกระดึบหากินนี่แหละพี่น้องครับ นี่ครับ ประมาณ 5-6 เดือนนี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ หอยโข่งกับหอยปังนี่ผมสิเลี้ยงไว้บ่อเดียวกันครับ แล้วก็จั่งสิแยกตอนเพิ่นใหญ่ครับ แต่เชอรี่นี่บ่ต้องเอามาเข้า <laughs> พวกเด้อครับ เชอรี่เขาต้องแบ่งเป็นพวกจำพวกของเขาครับผม ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไผมีข้อมูลดีๆ แนวทางดีๆ ในการเลี้ยงหอยก็เม้นแนะนำผมนำเด้อครับเด้อ ผมก็เป็นมือใหม่ครับ แต่ก็ตั้งใจมากครับ เพราะว่าก็จะยึด คันเฮ็ดได้สำเร็จเนาะพี่น้อง ผมก็สิยึดเป็นอาชีพครับ ว่าผมมีที่ มีบ่อ มีสระนะครับ บ่อสระใหญ่นำครับ ประมาณ 3-4 ไร่ครับ ผมก็สิค่อยๆเก็บออมทุนแล้วก็ขยายเฮ็ดเป็นฟาร์มหอยในอนาคตนะครับ เพราะว่าหอยนี่ตลาดต้องการตลอดครับผม ไผมีพื้นที่น้อยพื้นที่ใหญ่เลี้ยง สามารถเลี้ยงได้เบิดครับ มีพื้นที่น้อยก็เลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์ครับ บ่อซีเมนต์เราจะเป็นบ่ออนุบาลก่อนนะครับ พอเขาโตแล้วเราจึงเอาไปลงกระชังใหญ่ครับ บ่อใหญ่ก็ได้ครับ ผมก็สิเฮ็ดกระชัง อันผ้าแยงเขียวครับ เอาไปลอยเลี้ยงในสระใหญ่ครับ นี่ครับ อาหารก็จะให้เป็นอาหารกุ้ง อาหารปลาดุกนะครับ ให้บ่ค่อยหลายครับ ให้ตอนเราจะเปลี่ยนน้ำครับ พอเราจะเปลี่ยนน้ำบอกเราจึงให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม แนวทางครับผม